ก็กราบสวัสดีชาวสก้าทุกคนด้วยครับคืออยู่ผมแล้วนะครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมกันก่อนนะก่อนจะไปรีวิว skin ในส่วนของเชดนะครับอันนี้กิจกรรมของหยานนะครับหยาน skin ใหม่นะครับ skin ปาร์ตี้ข้ามคืนเนาะอ่าเผื่อใครสนใจก็มาทำกิจกรรมได้นะครับนี่ยังมีในส่วนของอีไลวันเล่นกับเพื่อนอ่า แล้วเพิ่มมาในกิจกรรม ทับสองครับอืมน่าสนใจอันนี้เปลี่ยนความสัมพันธ์ของเพื่อนในกิจกรรม ผมอยากรู้จังเลย เพิ่มเพิ่มเพิ่มมาทำแล้วกันนะ ก็ในส่วนของ Masked Watcher นะครับก็ เป็น skin ในส่วนของเชดนั่นแหละเอาง่ายๆที่เราจะรีวิวนะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวเพราะกิจกรรมมันเยอะนะอัปเดตมานะครับวงแหวนหน้าร้อนมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่สามสิบนะครับเผื่อใครสนใจก็จับจ่ายใช้สอยได้แต่เป็นคัมภีร์สีแดงนะ อืมก็ต้องมาชั่งน้ำหนักอีกทีนึง นินจาสาวกลับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ในภาพพื้นหลังเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเป็นในส่วนของลอเรียวแก๊ก มาลอด ไฮเตะแล้วก็ อาร์ โอ อี นะเผื่อใครสนใจเดือนหน้านะครับ ก็เดี๋ยวขึ้น insert ภาพด้วยก็ในส่วนของชาร์ลอตกับ อุเคียวนะครับตาชิบะอุเคียวก็จะมาเป็นในส่วนของ skin แทนก็จะใช้ชื่อเป็นอีกชื่อ skin แทนเลยนะครับเขาจะไม่ใช้ชื่อไทชิบะอุเคียวต้องรอดูว่าในเกมมันจะเปลี่ยนให้ไหมแต่ชื่อภาษาอังกฤษค่อนข้างเท่อืมผมคิดว่าเอฟเฟกต์น่าจะเปลี่ยนด้วยใช่ถ้าเปลี่ยนตามไอ้นั่นก็ ก็มันจะใกล้เคียงผมไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์มันใกล้เคียงกับไอ้ร่าง miracle ของเรียวมาหรือเปล่านะต้องรอดูอีกทีนึงนะครับ ส่วนตัวประมาณนั้นส่วนไอเทมในเกมตอนนี้ก็จะมีในส่วนของสุ่ม <laughs> คุณคิดหรอว่าผมจะสุ่มอ่ะ ไอ ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอาไหมสุ่มสุ่มกล่องเดียวไหมถ้าสุ่มกล่องเดียวออกก็คือซื้อเอ๊ะไม่ต้องซื้อ โอเคไหม อืมตามนั้นแหละ ผมบอกแล้วดวงผมไม่ค่อยมีหรอก ไป
The drumbeat intimidates not only the dream beast,
เติมไปเลย สี่เก้าเก้านะครับใช้ บัตรลดราคา ด้วยนะ นี่นะ บัตรลดราคานี่เราซื้อแยกนะครับ อ่าบัตรลดราคาอันนี้มันต้องซื้อเนาะ จัดไปสี่เก้าเก้า
Since the elder brother has appointed me as the spirit beast officer, I will properly look after those dream beasts that have strayed into the human world.
โคตรเท่ กลับเข้าสู่ในเกมกันดีกว่าครับอย่างที่เราเคยบอกไปนะมีเทคแรกก่อน
ทีมนี้ดีที่ สุด ทีมนี้
ทีมนี้ด
ดีที่
ี ที
เกม่นี้ต้องได้
สุด
กับศัตรูไปด้วยกัน
ดับทีมนี้ดีที่สุด
เสียงพี่เอิร์ธธนุดันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ รู้สึกว่าจะมีในส่วนของเรื่องลดขนาดหินด้วยนะ ครับ
Let me
รอ ฉันก่อนอย่าเพิ่งบวก
Dream Beast has wandered into the human world this time.
เราเดินโซนไปก่อนก็ได้นะ เฮ้ย เราเจอเชสเหมือนกันว่ะ
A man who does not fight with passion, but cowers instead.
นี่
What kind of man is he?
ไปไหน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 อ่ะโดนโป๊กโดนโป๊กโดนโป๊ก โดนโป๊ก
To guard the peace between dream beasts and humans is to be a
ร้องกันเนี่ย
ช่วยดู
dream guardian.
เทวดัส เฟนิกซ์เลือดเหลือน้อยแล้ว
Dispel the nightmares!
อย่างกับเบเบด เฮ้ย
Stop your
อืมช่วยบัตร
First blood!
เฮ้ยเกิน
An ally has been defeated.
เกินไปป้านาย เกินไปป้านาย
Dispel the nightmares!
เกินไปป้านาย เกินไปป้านาย
An enemy has been defeated.
Behavior! Dispel the nightmares! Dispel the nightmares! Stop your wild behavior!
เฮ้ย แต่ตอนนี้เราหยิบลิเลียมาค่อนข้างคุ้มครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีเชฟ อะไรกันครับเนี่ย
With the eldest brother here, there's no need to worry. Stop your wild
An ally has been defeated.
หืม อะไร
An enemy has been
เราตายแล้ว เหรอ
เจ๋งแจ๋ว
defeated.
เอ้ยตอนนี้เราไม่ต้องออกลงอะไรนะคน
An enemy has been defeated.
Wild behavior!
คิวไปไหนเดี๋ยวผมโดน
Dragon has been defeated. Slayer has been defeated.
ขาขาด <laughs> อย่ายืนแช่นานนะครับ อย่ายืนแช่นานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขาขาด
An enemy has been defeated.
เฮ้ย เฟนิกซ์ อ๋อ
Stop your wild behavior! I will transform and beat you!
หลบ เนี่ยน่ารำคาญนะ เฟนิกซ์ มีแค่นี้แหละ มันน่ารำคาญ
Do not harm people! Faces may look alike, but hearts differ. Beast faces vary, yet their hearts are similar.
เฮ้ย เฮ้ย เขา skill สองข้างๆเท้าก็เลยว่ะ น่ากลัวจริงๆ เอ้ย carry ผมโดน ผมไปเล่นคู่เมย์นะเนี่ย
Stop your wild behavior!
An enemy has been defeated.
สวย เฮ้ยเซนก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เซนก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ว่าเขา จะเดินหนีเหรอเมื่อกี้
To guard the peace between dream beasts and humans
いい気にな らないで。
ア レス、
the agreed guard.
みんなやっちまえ。
Amidst
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Stop your wild behavior!
สวย
Ultimate.
นี่นี่
The eldest brother has agreed.
มีท่าตีกลองไหม
You can stay in the backyard. Stop your wild behavior!
<laughs> แม่งดูโคตรไร้สาระไอ้ท่าวับไอ้ท่าวับที่เป็นสิงโตอะไรวะคือคือใช้จริงอ่ะเกมต้องนำครับปัญหาคือเกมนำเนี่ยแหละ ใช่ แล้วคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเชสอ่ะมันคือเชสไว้ทุกคน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your wild behavior!
มันคือเชสอ่ะอย่างแรกที่เราต้องเข้าใจ
今回の相手は私を失望させないでくれるといいんだけど。
หืม
Stop your wild behavior! I feel a surge.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated.
ขาเราไม่ขาดแน่นอนครับ
A man who does not fight with passion, but cowers instead. What kind of man is he?
ขาขาด
Ultimate.
The eldest brother has agreed.
Down.
You can stay in the...
น้อง ตาย
Your wild behavior. Stop your wild behavior!
スピードアップ。
Dispel the nightmares!
了解。
Stop your wild behavior!
skill ultimate ยังไม่พร้อม
War and beat you!
You'll like it.
As a child,
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
beasts, they all called me a monster.
Dragon has been defeated.
I will transform!
スピードアップ。
Beat you!
เอาผม ไม่ไหว
Stop your wild behavior!
レンジアップ。
อืมเทวตายเทวตาย
An ally has been defeated.
ครับไม่รอดหรอก ป่าเราอยู่ไอ้นี่นะครับ
見えなかった。
เล่นไม่ ได้
You can stay in the back.
Your team has destroyed a tower.
Stop your wild behavior!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Star Wave!
アレス。
Ultimate.
Stop your wild behavior!
ยังกันได้
Dispel the nightmares!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Behavior! You can stay in the back. A man who does not fight with passion, but cowers instead. What kind of man is he? Stop your wild behavior!
เดินคู่ลิเลีย
With the eldest brother here,
เฮ้ยต้องไปกันนะเนี่ย กำลังไปกำลังไป
there's no need to worry.
กำลังไป
ต้องข้ามหินฝั่งนี้ได้ เลยไปละ
Stop your wild behavior!
กันเลย
スピードアップ。
ขายังไม่ขาดตอนนี้
Smell the nightmares!
Slayer has been defeated.
No messing around here.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Stop your wild behavior!
ตัวมันก็ฮาเหมือนกันนะเอาความจริงไปเชื่อ
Do not approach.
レンジアップ。
Stop your wild behavior!
シューティングスター。
Amidst the storm, I roar like thunder.
Your team has destroyed a tower.
โห อะไรน่ะ
An ally has been defeated. Onslaught.
โอ้โหผมโดนหนักมากอะ
Shut down.
รวมได้ไหมอะเยอะไป
Destroyed a tower.
It's not far away. It's within reach.
เราอาจจะแพ้เฟรนตัวเดียวอะจริงๆตอนนี้เราควรออกเมทัลออฟลาแต่ก็โอเค ออกมากันไอตัวหัวสีเทา
レンジアップ。
สีน้ำตาลได้
Do not approach.
ใช่
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Not harm people. Do not approach.
Shut down.
แย่แล้ว
Do not harm people.
จะรอดไหมเนี่ยตามนี้
With the eldest brother here,
ประมาทนะ น่าลิเลีย
An ally has been
ร้อย
no need.
defeated.
อะไร เฮ้ย
ป้อมเลน มังกรของเรา
Enemy has been
เกิน
ถูก
defeated.
เกินเกิน
โจมตี
Slayer has been defeated.
เกิน
An enemy has been defeated.
Do not approach.
Be the rainbow.
Do not. Once entering
อันนี้ยีน่าเขาช่วยผมตีอยู่นะครับ
world,
スピードアップ。
ตี
Holy Dragon has been defeated.
cat with bare claws.
เดี๋ยวเราต้องบอกเพื่อนว่าเรามีลาง
skill item พร้อมแล้ว
Stop your wild behavior!
แล้วข้อดีของเชสก็คือมันโดด
Let me see which confused dream beast has wandered into the human world this time.
ไกลนะครับ มัน โดดหนีได้ ฟิล เดียวกับสลิม อืม เวลาเล่นเชสเนี่ยแต่มันจะดีกว่าตรงที่ว่า
Stop your wild behavior!
รวมตัว
โดดไปแล้วมีโล่แค่นั้นเอง
รีบไปกันป้อมก่อน
ทันไหมนะ ไม่น่าทัน
Dream beasts are easily
ป้อมเลนมังกรของ
Your tower has been destroyed.
เราถูกโจมตี
leading to drastic changes in temperament.
ไปละ มันเร็วมากครับ ยังไง ก็ตามไม่ทัน
Stop your wild behavior! With the eldest brother here, there's no need to worry. Amidst the storm, I roar like thunder.
みんなやっちまえ。
一殺無双。
ตายซะ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เรามี พลังแฝงผีเสื้อนะครับ เมื่อกี้นะเล่นค่อนข้างดีจริงทุกคนมันเล่นดีหมดแหละแต่ว่าบางจังหวะอาจจะเข้าทำ
Stop your wild behavior!
ไม่ได้ดีขนาดนั้น โทษ
いい気にならないで。
An ally has been defeated.
อ่าได้
Your team has destroyed a tower.
ดาซี่มา ดาซี่เวลาสมมติว่าเราเลือดน้อยอย่าไปเทรดกับมันนะเว้ย
An enemy has been defeated.
เทรดกับมันมั่วนี่แย่เลยนะ
Stop your wild behavior!
ต้องกลับครับ
The eldest brother has agreed. You can stay in the background for now.
เพลงพิษดาคีกำลังไป
กำลังไป
Stop your wild behavior!
เหมือนผมกำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่ ตอนนี้ใช่ไหมเออ
The second brother said, if you can't beat them, find him. Dispel the nightmares! Do not dispel the nightmares! Stop your wild behavior!
เขาบวกกันเหรอ
An ally has been defeated.
แย่แล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been
หอยเลย
ถอย
defeated. An ally has been defeated.
แย่แล้ว
I will transform and beat you!
มาดิ
Do not approach! Do not harm people!
ไม่ผมสู้มันไม่ได้ รวมได้ไหมอ่ะ
รวมตัว
ไม่รวมสักทีนึงเลยอ่ะ
Dispel the nightmares!
ยังดีนะตอนแปลงร่างเสร็จเอ๊ะแปลงร่างเสร็จแล้วยังมีผักออกให้นิดนึงอย่าบวกตอนไม่มีผมได้ไหมอ่ะบวกกันเก่งมากเลย
Stop your wild behavior! Stop your wild behavior!
ระวัง Dark Slayer ให้ ที
Has been defeated.
Dispel the nightmares!
แพ้ได้ครับ
Dream beasts are easily tainted by negative emotions, leading to drastic changes in temperament.
ถ้าประมาท คือมันเป็นเฟรนครับฝั่งของข้าม อย่างแรกเลยคือแม่งออก damage หนักมาก
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ดังนั้น
Stop your wild behavior!
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Like thunder! Do not harm people!
ผมพยายามยื้อให้อยู่นะ
Listen carefully.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
Stop your wild
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สวยตายสี่
Double kill.
โหดเกิน โจมตี
Stop your wild behavior!
กำลังไป
Faces may look alike, but hearts differ.
โจมตี
เราต้องดันขวาครับ
Beast faces vary,
ขวามีสองเวฟ
yet their hearts
ได้อยู่ เพื่อนไอ้นี่อยู่
Dispel the nightmares!
โจมตี Abyssal Dragon
หืม
Dispel the
รวมตัว
Your team has destroyed a
ไม่มีใคร ทำเวฟไงผม
easily
tower.
ต้องมาทำ
tainted by negative emotions, leading to drastic changes in temperament.
ตีบ้านสด ตีบ้านสด
Your team has destroyed a tower.
ตีมันได้นะความจริง
Stop your wild behavior! Faces may look alike, but hearts differ.
ขายังไม่ขาด
Beast faces vary, yet their hearts are similar.
Holy Dragon has been
No
สุดยอด
defeated.
messing around here.
ขาไม่ขาด
Stop your wild behavior!
ขาไม่ขาด <laughs> เอาโดนนะนะ
レンジアップ。
เอาโดนนะนะ
Stop! I will transform and beat you! Do not approach! Do not harm people!
いい気にならないで。
Or and beat you!
Listen carefully.
Stop your wild behavior!
ถอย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 
ถอย
Do not
ถอย
一殺無双。
Stop your wild behavior!
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เออดาก็ได้นะเว้ยรวมก็ได้นะ
รวม ตัว
Infinite Slayer has appeared.
Stop your wild
Prepare for the
スピードアッ
behavior!
final battle.
プ。
รวมตัว
Stop your wild behavior!
Infinite Slayer has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
Thunder! Nightmares! Amid my
โจมตี
レンジアップ。
Ultimate.
Do not harm
仰天。
สู้ลิงยักษ์
An enemy has been defeated.
ลิงยักษ์กด execute ใส่ผม
Double kill.
โอ้ยลูก
สุดยอด
Stop your wild behavior!
いい気にならないで。
An ally has been defeated.
The eldest
Welcome.
You can stay in the back.
ขาเกือบขาด
Stop your wild behavior!
Welcome. An enemy has been defeated.
จบเกมที่สวยงามสำหรับหมดนี้นะก็สนุกดีได้ส่วนตัวมองว่าเชดก็เออมันพูดยากว่ะคือตัวละครมันถ้ามันได้บัฟอีกสักแพทสองแพทก็น่าจะกลับมา meta ได้นะส่วนตัวผมมองว่ามันก็ยังไม่ได้หลุด meta ขนาดนั้นแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่เล่นเพราะตัวมันแพ้มาหลอดเอพีเซ่กับเราครับแต่นี้ก็ค่อนข้างดีนะเราเล่นดีนะครับไป ดูท่าเปิดตัวกันอีกรอบ
Monsters may bare their fangs, but they also have war chests.
นี่มา คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเราพยายาม คล้ำไฟหลายๆไฟได้หลายรอบค่อนข้างดีนะครับก็ถือว่าเป็น ซับกับแท้งที่ดี ประมาณนี้กัน
Beat intimidates not only the dream beasts, but also the dull-witted hearts.
ก็เป็นไงบ้างในส่วน skin ที่มีชื่อว่า Masked Watcher นะครับก็เป็นในธีมของลูคนะครับแต่ skin อีก skin หนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นของกวนอูรู้สึกจะไม่มาเนาะเพราะว่าซูเปอร์แมนยังไม่ rework นะครับก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด subscribe จะเป็นแรงใจคนทำคลิปใหม่ครับส่วนเป็นคลิปแต่ต่อไปนั้นก็ติดตามนะวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันจากเป็นรูป splash art ของนางนะแล้วก็ตัวละครที่ buff มาก็เดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์นะครับ อ่าเปลี่ยนแบบแผนในช่องเราหน่อย เว้ยแต่มันเท่มากนะโมเดลอะโมเดลมันแบบ มัน จี๊ดจ๊าดมากเลยดิอืม ไป